ช้าอันเงียบสงบภายในธนาคารใหญ่กลับกลายเป็นวันตัดสินเมื่อเสียงหัวเราะประทัดก,กับความมุ่งมั่นสิ่งที่เริ่มต้นจากการฝากเงินธรรมดารรมดากลับกลายเป็นบททดสอบศักดิ์ศรีอำนาจและคุณค่าที่แท้จริงลิณาหยุดอยู่ที่ประตูหมุนของธนาคารและจัดแขนเสื้อให้เรียบร้อยแม่ทำได้เธอพึมพำไม่ใช่กับผู้คนในห้องแต่กับความทรงจำของมือที่มั่นคงของแม่ถงทางเข้าเปิดกว้างและสว่างสวัยพื้นหินอ่อนเย็นสบายเท้าเสียงพูดคุยดังกล้องเหมือนเสียงเรียนเธอจึงก้าวเข้าไปข้างใน เสียงหัวเราะด,ดังขึ้นใกล้เชือกกำมหยีเธอหลงทางแล้วใครบางคนพูดอีกเสียงหนึ่งตามมาเบาวกว่าแต่ก็เฉียดคงมกว่าผิดที่แล้วลีน่ายังคงเดินต่อไปรองเท้าของเธอส่งเสียงเอียดหนึ่งครั้งแล้วก้องเงียบลงเธอเริ่มนับลงหายใจตามที่แม่สอนหายใจเข้าหายใจออกยืนตัวตรงที่เคาน์เตอร์พนักงานขายเงยหน้าขึ้นมาและชะงักไปครู่หนึ่งค่ะครับรอยยิ้มปรากฏขึ้นชาและดูฝืน,ฝนฉันผมจะช่วยอะไรคุณได้คะครับฉันอยากจะฝากเงินค่า ลน่ากล่าวเสียงของเธอทําให้เธอประหลาดใจเพราะมันไม่สั่นเลยพนักงานเขาแป้นทิมพจํานวนเงินเท่าไหร่ครับคักทั้งหมดเลยลีน่าพูดพลางเลื่อนถุงผ้าไปข้างหน้ามันตกกระทบพื้นเสียงดังตุกต๊กตุ๊มีคนส่งเสียงฮึทัดอยู่ข้างหลังเธอทั้งหมดเลยค่ะพนักงานถามย้ําราคาเท่าไรครัเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบสองเหรียญลีน่ากล่าวและเงินทอนอีกเล็กน้อยพนักงานกระพริตาขอโทษค่ะครับมันถูกนับแล้วลีน่ากล่าว สองครั้งด้วยชายคนหนึ่งในแถวโน้มตัวเข้าไปใกล้เพื่อนของเขาเธอพูดว่าเจ็ดสิบเหรอเขาหัวเราะอีกครั้งเสียงดังขึ้นกว่าเดิมนิ้วของพนักงานเก็บเงินแต่เบาๆเราไม่รับเงินสดที่ใส่ถุงนะคะเธอกล่าวเราต้องการเงินสดที่มัดรวมกันและตรวจสอบแล้วมันถูกมัดรวมกันไว้ค่ะลิน่ากล่าวเธอเปิดถุงออกปรากฏว่ามีกองเรียงกันอย่างเป็นระเบียบอย่างรัดแม้จะซีดจางไปบ้างแล้วแต่ก็ยังแน่นอยู่เรียงตามวันหมดอายุค่ะพนักงานเหลือบมอง คุณได้เงินนี้มาจากไหนลีนาปิดกระเป๋าอย่างระมัดระวังจากที่ทำงานค่ะงานประเภทไหนครับคะทนักงานถามขึ้นอย่างรวดเร็วเกินไปฉันรับจ้างทำความสะอาดบ้านค่ะลีนากล่าวบางครั้งก็ทำตอนกลางคืนทำมาหลายปีแล้วค่ะบ้านเยอะมากเลยใครบางคนพึมพำลลนาหันตัวครึ่งทางใช่ค่ะเธอกล่าวนั่นเป็นเหตุผลที่มันใช้เวลานานพนักงานกระแอมเบาๆเ,เ,เราขอตรวจสอบบัตรประจำตัวหน่อยค่ะ ลิน่าเลื่อนบัตรของเธอไปข้างหน้าพนักงานตรวจสอบบัตรแล้วเงยหน้าขึ้นมองอีกครั้งเราต้องนับบัตรนี้ก่อนนะคะเธอกล่าวอาจใช้เวลานานหน่อยไม่เป็นไรค่ะลิน่ากล่าวเธอรู้สึกถึงความร้อนที่คอแต่ก็ยังคงวางมือไว้นิ่งฉันรอได้ค่ะพนักงานแคชเชียร์ส่งสัญญาณให้เพื่อนร่วมงานนับเงินสดเพื่อนร่วมงานเลิกคิ้วจริงหรอือพนักงานแคชเชียร์พยักหน้าเครื่องนับเงินทำงานธนบัตรเลื่อนผ่านไปอย่างราบรื่นและเป็นระเบียบแถวข้างหลังลิน่าเริ่มกระสับกระส่าย หญิงคนหนึ่งกล่าวว่าช่วยขยับหน่อยได้ไหมคะบางคนมีธุระต้องไปทําฉันมาถึงแล้วลิน่ากล่าวฉันจะรีบไปหญิงคนนั้นตอบว่าคุณสามารถไปที่สาขาอื่นได้ที่นี่ใกล้ที่สุดแล้วลน่ากล่าวแม่ฉันชอบที่นี่ค่ะเครื่องส่งเสียงจิตเพื่อนร่วมงานขมวดคิ้วแล้วรีเซ็ตเครื่องยังมีอีกเขากล่าวใช่ค่ะลิน่ากล่าวมีอยู่ค่ะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก้าวเข้าไปใกล้ขึ้นทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมครับ เขาถามพนักงานขายเป็นการฝากเงินสดก้อนใหญ่ครับพนักงานกล่าวยามมองไปที่ลีน่าคุณผู้หญิงเราอาจต้องสอบถามคุณบางอย่างลีน่าสบตาเขาฉันพร้อมแล้วเธอกล่าวฉันเอาเอกสารมาด้วยเธอวางซองบางๆงลงซองนั้นมีใบเสร็จบันทึกและวันที่ที่เขียนด้วยลายมืออย่างประณีตเธอเก็บทุกอย่างไว้หมดใครยามถามแม่ของฉันค่ะลีนากล่าวท่านเสียชีวิตไปเมื่อฤดูหนาวที่ผ่านมา ยามคนนั้นใจอ่อนลงเล็กน้อยผมขอโทษครับขอบคุณค่าหรือน่ากล่าวเธอคงจะชอบแบบนี้พนักงานอ่านใบเสร็จใบแรกออกมาดังๆแล้วก็ใบที่สองเสียงของเธอช้าลงเครื่องส่งเสียงหึงๆอีกครั้งตัวเลขบนหน้าจอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆห้องเงียบลงเป็นช่วงๆเสียงหัวเราะค่อยๆเบาลงจนกลายเป็นเสียงกระซิบจากห้องทํางานกระจกด้านบนมีใครบางคนกําลังจ้องมองอยู่หรือน่ารู้สึกได้โดยไม่ต้องหันไปมองเธอจ้องไปที่ขอบเคาน์เตอร์ความเย็นช่วยทําให้ฝ่ามือของเธอสงบลง คุณเก็บมันไว้ที่ไหนพนักงานถามด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดูดันนักอยู่ในขวดโหลหรน่ากล่าวใต้สิงในหนังสือในกล่องรองเท้าเธออมยิ้มเล็กน้อยอยู่ทุกที่เลยนั่นเสียงเกินไปนะพนักงานกล่าวชีวิตก็เป็นเช่นนั้นลิน่ากล่าวเราเลือกที่จะดูแลผู้อื่นเครื่องจักรหยุดทำงานเพื่อนร่วมงานจ้องมองถูกต้องแล้วเขากล่าวทั้งหมดเลยพนักงานกลืนน้ำลายฉันต้องโทรหาผู้จัดการ ไม่เป็นไรค่ะลิ่ากล่าวฉันรอได้ด้านหลังเธอความเงียบเข้าปกคลุมมีคนกระแอมเบาๆยามจึงถอยหลังไปผู้จัดการเดินมาถึงสวมสูตรเรียบร้อยดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัยเกิดอะไรขึ้นเหรอพนักงานทำท่าทางประกอบเงินฝากจำนวนมากที่ได้รับการยืนยันแล้วผู้จัดการถามว่าใหญ่แค่ไหน73,4 1 2เหรียญพนักงานกล่าวผู้จัดการมองไปที่ลิ่าฉันขอถามได้ไหมว่า ลีน่ากล่าวว่าดิฉันได้ตอบไปแล้วค่ะผู้จัดการพยักหน้าแน่นอนเขาพิจารณาหน้าจอจากนั้นก็ดูซองจดหมายทุกอย่างเรียบร้อยดีงั้นกรุณานำไปฝากด้วยนะคะลีน่ากล่าวเขาลังเลเราควรพูดคุยเกี่ยวกับตัวเลือกบัญชีด้วยไว้ทีหลังก็ได้ลีน่ากล่าววันนี้ฉันอยากให้มันปลอดภัยก่อนผู้จัดการยิ้มแน่นอนครับเขาพิมพ์ลงไปหน้าจอเปลี่ยนไปยอดเงินคงเหลือปรากฏขึ้น ลมหายใจแผ่เวเบาผ่านห้องราวกับสายลมหญิงที่อยู่ด้านหลังลีน่าไม่พูดอะไรชายที่หัวเราะจ้องมองรองเท้าของตัวเองพนักงานพิมพ์ใบเสร็จและเลื่อนไปข้างหน้าโปรดยืนยันลีน่าอ่านอย่างช้าช้าดวงตาของเธอแสบร้อนถูกต้องค่าเธอกล่าวขอบคุณค่ะจากบันไดประตูบานหนึ่งเปิดออกเสียงฟีเท้าดังลงมาอย่างไม่เร่งรีบชายคนหนึ่งหยุดอยู่ที่ขอบถงทางเข้าสังเกตการโดยไม่เข้าไปขัดจังหวะผู้จัดการยืดตัวตรงขึ้นพนักงานต้อนรับยืนตัวตรงขึ้นกว่าเดิม ชายคนนั้นเดินเข้ามามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับเขาถามด้วยน้ำเสียงสงบและนิ่งไม่ครับผู้จัดการกล่าวแค่เงินมัดจำครับสายตาของชายคนนั้นจับจ้องไปที่เลน่าอย่างตั้งใจยินดีต้อนรับครับเขากล่าวผมดีใจที่คุณเลือกเราขอบคุณค่ะเลน่ากล่าวเธอรู้สึกมั่นคงขึ้นอีกครั้งเขาพยักหน้าไปที่หน้าจอพวกคุณจัดการเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วเขากล่าวกับเจ้าหน้าที่ใช่ค่ะพนักงานกล่าวเธอทำอย่างนั้นค่ะ ชายคนนั้นยิ้มเล็กน้อยดีแล้วเลยน่าหยิบซองจดหมายของเธอขึ้นมาเธอหันกลับไปมองห้องอีกครั้งแม่ของฉันเชื่อในความอดทน,ทนเธอกล่าวแม่เชื่อว่ามันจะค่อยๆสะสมจนสมบูรณ์ไม่มีใครหัวเราะชายคนนั้นรอจนกระทั่งเครื่องพิมพ์ทำงานเสร็จก่อนจะพูดอีกครั้งผมชื่อวิกเตอร์เขากล่าวผมเป็นเจ้าของตึกนี้เขาไม่ได้พูดอะไรต่อและไม่ได้ยื่นมือมาขอจับมือเขาหยุดนิ่งราวกับว่าเวลาหยุดนิ่งอยู่รอบตัวเขาและเลือกที่จะไม่แสดงให้เห็น ลิ่าเธอตอบขอบคุณที่กล่าวต้อนรับนะคะเขาพยักหน้ามันสําคัญสายตาของเขามองไปที่ตาช่างครู่หนึ่งแล้วกลับมามองที่ใบหน้าของเธอผมขอถามได้ไหมว่าตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้างลิ่าครุ่นคิดถึงคําถามนั้นโล่งใจเธอกล่าวและเหนื่อยด้วยนั่นก็สมเหตุสมผลวิกเตอร์กล่าวคุณอยากนั่งไหมฉันยืนได้สบายข้าลิ่ากล่าวฉันเคยยืนนานกว่านี้มาแล้ว วิกเตอร์ยิ้มเล็กน้อยมุมปากของเขายกขึ้นเล็กน้อยผมเชื่ออย่างนั้นครับเขาหันไปหาพนักงานการุณาดำเนินการฝากเงินให้เสร็จสิ้นและพิมพใบยืนยันให้ด้วยครับครับผมพนักงานตอบด้วยน้ำเสียงระมัดระวังวิกเตอร์เอไลท์พิงเคาน์เตอร์ไม่ไดแสดงท่าทีคุกคามหรือถอยหนีคุณพูดถึงแม่ของคุณเขากล่าวเล่าเรื่องแม่ให้ผมฟังหน่อยสิลิน่ารู้สึกว่าห้องนั้นสงบลงเธอทำความสะอาดเธอกล่าวเธอเก็บออมเธอรักษาสัญญาแม้ไม่มีใครเห็น วิกเตอร์พยักหน้าหนึ่งครั้งพ่อของผมก็ทำแบบเดียวกันเขากล่าวงานต่างกันแต่กฎเกณฑ์เหมือนกันเลนาสบตาเขาถ้าอย่างนั้นคุณก็เข้าใจแล้วผมพยายามครับวิกเตอร์กล่าวการจะเข้าใจนั้นต้องอาศัยการฝึกฝนผู้จัดการกระแอมเบาๆท่านครับเงินทุนได้รับการตรวจสอบแล้วเราสามารถพูดคุยเรื่องการลงทุนได้ทีหลังนะวิกเตอร์กล่าวอย่างอ่อนโยนตอนนี้เราฟังกันก่อนผู้จัดการถอยหลังไป วิกเตอร์ลดเสียงลงคนหัวเราะเขากล่าวผมขอโทษลีน่าถอนหายใจพวกเขาหยุดแล้ววิกเตอร์กล่าวว่านั่นเป็นเพราะคุณยืนอยู่ไม่ใช่เพราะผมลงมาลีน่าอมยิ้มด้วยความประหลาดใจขอบคุณที่สังเกตเห็นสิ่งนั้นค่ะพนักงานเลื่อนเอกสารมาข้างหน้าการุณาเซ็นชื่อตรงนี้ลีน่าเซ็นชื่ออย่างระมัดระวังในแต่ละตัวอักษรฉันอยากให้มันเรียบง่ายเธอกล่าวเก็บออมก่อนฉลาดแล้ววิกเตอร์กล่าว ความปลอดภัยต้องมาก่อนความเงียบเข้าปกคลุมบริเวณล็อบบี้ดูเล็กลงและใกล้เข้ามามากขึ้นวิกเตอร์ถามว่าคุณต้องการให้เงินนี้ไปทําอะไรลิ่าไม่ได้ตอบทันทีพักผ่อนก่อนเธอกล่าวแล้วค่อยทํางานคิ้วของวิกเตอร์เลิกขึ้นนั่นเป็นคําสั่งที่ดีลินากล่าวเสริมว่าฉันไม่อยากให้มันเปลี่ยนตัวฉันฉันอยากให้มันดาเนินต่อไปวิกเตอร์พยักหน้าเงินเผยให้เห็นนิสัยเขากล่าวมันไม่ได้สร้างนิสัยขึ้นมา พนักงานพิมพ์เอกสารอีกหน้าหนึ่งมีตัวเลือกอื่นๆนะคะเธอกล่าวอย่างระมัดระวังเพื่อให้น้ำเสียงสุภาพบัญชีเงินฝากที่ให้ดอกเบี้ยรบริการให้คำปรึกษาคา่ะลีน่ามองไปที่วิกเตอร์การให้คำแนะนำนั้นดีเธอกล่าวแต่การกดดันนั้นไม่ดีวิกเตอร์สบตาก,กับเสมียนให้คำแนะนำเท่านั้นครับเขากล่าวตามจังหวะของเธอครับผมพนักงานกล่าวชายคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ประตูขยับตัวผมไม่ได้ตั้งใจ เขาเริ่มพูดแล้วก็หยุดไปความเงียบเป็นคำตอบให้เขาวิกเตอร์หันไปทางห้องเล็กน้อยเราทุกคนต่างเรียนรู้เขากล่าวบางบทเรียนก็ดังบางบทเรียนก็งเงียบลลน่ารู้สึกว่าความร้อนพุ่งขึ้นแล้วก็ลดลงฉันไม่ต้องการคำขอโทษเธอกล่าวฉันต้องการระบบที่ใช้งานได้วิกเตอร์ยิ้มกว้างขึ้นเราสร้างพวกนั้นได้พนักงานหญิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วถามลลน่าว่าคุณต้องการห้องส่วนตัวไหมคะลลน่าสายหัว ฉันชอบแสงแดดมากกว่าวิกเตอร์หัวเราะเบาๆความโปรง่งใสเขากล่าวมันทําให้เราซื่อสัตว์เขามองหน้าจออีกครั้งนี่คือความสมดุลที่มีความหมายเขากล่าวไม่ใช่เพราะตัวเลขแต่เพราะเรื่องราวลิน่ากล่าวว่าเรื่องเล่าไม่ได้ดึงดูดความสนใจพวกเขาได้รับความไว้วางใจวิกเตอร์ตอบความไว้วางใจจะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆเครื่องพิมพ์ส่งเสียงหึงห่งๆเอกสารวางซ้อนกันอย่างเป็นระเบียบพ,พนักงานส่งเอกสารเลื่อนแฟ้มมาให้ ยินดีต้อนรับค่ะเธอกล่าวคราวนี้ด้วยน้ำเสียงที่ผ่อนคลายขอบคุณค่ะเลนากล่าวเทเน็ตแฟมไว้ใต้แขนไหล่ของเธอผ่อนคลายลงวิกเตอร์ยืดตัวตรงขึ้นผมขอเสนออะไรสักอย่างได้ไหมครับเขาถามเลนามองสำรวจห้องคุณเสนอมาก็ได้เธอกล่าวฉันอาจปฏิเสธก็ได้ยุติธรรมดีวิกเตอร์กล่าวผมให้คำแนะนำไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีข้อผูกมัดคุณเลือกได้เองว่าเมื่อไหร่และอย่างไรทำไมละ่ะเลน่าถาม พราะครั้งหนึ่งเคยมีคนฟังผมวิกเตอร์กล่าวและเพราะเสียงหัวเราะมีราคาแพงลีน่าจ้องเขาฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือผมก็ไม่ต้องการเหมือนกันวิกเตอร์กล่าวผมต้องการคนที่มีความสามารถเธอยิ้มงั้นเราก็ตกลงกันนักข่าวคนหนึ่งยืนอยู่ใกล้ประตูยกโทรศัพท์ขึ้นครึ่งหนึ่งวิกเตอร์สังเกตเห็นวันนี้ไม่สะดวกครับเขาพูดเบาๆนักข่าวจึงวางโทรศัพท์ลงแล้วจากไปลีน่าถอนหายใจขอบคุณค่า คุณเป็นคนกำหนดขอบเขตนั้นเองวิคเตอร์กล่าวผมแค่พูดซ้ำเท่านั้นผู้จัดการเดินเข้ามาด้วยท่าทีสำนึกผิดเราจะทบทวนขั้นตอนการทำงานเขากล่าวรวมถึงการฝึกอบรมด้วยดีแล้วลิ่ากล่าวแล้วก็ทำให้มันได้ผลนักวิคเตอร์พยักหน้ามันจะเป็นอย่างนั้นพนักงานกระแอมเบาๆแล้วกล่าวว่าบัญชีของคุณใช้งานได้แล้วคุณสามารถถอนเงินได้ทันทีลิ่าพยักหน้าฉันจะไม่ทำเธอกล่าวไม่ใช่วันนี้ ฉลาดมากวิกเตอร์กล่าวอีกครั้งพวกเขาเดินไปด้วยกันไปยังทางออกอย่างไม่เร่งรีดประตูหมุนทํางานได้อย่างราบรื่นแล้วข้างนอกอากาศบนถนนอบอุ่นขึ้นวิกเตอร์หยุดพูดไปครู่หนึ่งขอถามอีกคําถามนะครับเขากล่าวอะไรที่จะเป็นการให้เกียรติคุณแม่ของคุณครับลีน่าเงยหน้ามองท้องฟ้าโอกาสเธอกล่าวโอกาสที่เงียบๆวิกเตอร์พยักหน้าเราวางแผนได้เราลองฟังก่อนก็ได้ลีน่าตอบเขายิ้มเห็นด้วย พวกเขายืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งราวกับต่างคนต่างอยู่นิ่งเงียบจากนั้นลีน่าก็กล้าไปข้างหน้าฉันจะโทรหาเธอกล่าวตามเวลาที่ฉันสะดวกผมจะอยู่ที่นี่วิคเตอร์กล่าวตามเวลาของคุณลีน่าหันหลังกลับแฟ้มเอกสารวางแน่นหนาหลังตรงธนาคารด้านหลังเธอให้ความรู้สึกแตกต่างออกไปไม่ใช่เพราะผู้ชายคนนั้นแต่เพราะช่วงเวลาหนึ่งที่เธอหยุดไว้เช้าวันรุ่งขึ้นลีน่าตื่นสายและรู้สึกดีขึ้นโดยไม่มีอาการเจ็บหน้าอกเหมือนเมื่อก่อนเธอชงชา และเตรียมถ้วยที่สองไว้ตามนิสัยจากนั้นก็ยิ้มและเก็บถ้วยไปยังต้องเรียนรู้ต่อไปเธอกล่าวกับความเงียบสงบในโครแฟมเอกสารวางอยู่บนโต๊ะโดยที่ยังไม่ได้เปิดเธอปล่อยให้มันรออยู่เช่นนั้นโทรศัพท์ของเธอสั่นหนึ่งครั้งชื่อของวิกเตอร์ปรากฏขึ้นแล้วหายไปตามด้วยข้อความไม่ต้องรีบแค่เช็คดูเฉยเฉยเธอพิมพ์ตอบกลับไปว่าขอบคุณวันนี้เป็นวันแห่งการคิดข้อความตอบกลับมาในอีกหนึ่งนาทีต่อมาการคิดที่ดีสมควรได้รับพื้นที่ ในเย็นวันนั้นขณะทำงานบ้านต่างๆมีกลิ่นเหมือนมะนาวและสะบู่คุณดูผอมลงนะคะคุณนายอันวารเรสพูดพลางพิงเคาน์เตอร์มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าครับบางสิ่งจบลงแล้วลินากล่าวและบางสิ่งก็เริ่มต้นขึ้นคุณนายอันวารเรสพยักหน้าทั้งสองอย่างหนักได้ทั้งคู่ในช่วงพักเบรกลินาเดินผ่านสวนสาธารณะเก่าและเรียกรซ s เพื่อนของเธอพวกเขามองจอง้องลินากล่าวแล้วพวกเขาก็ตั้งใจฟังพวกเขามักจะฟังช้าเสมอโรซาตอบ รู้สึกดีไหมลิน่ากล่าวว่ามันรู้สึกสะอาดเหมือนกับการวางสิ่งของไว้ในที่ที่ควรอยู่วันต่อมาวิกเตอร์โทรมาผมส่งโครงร่างสั้นๆไปแล้วเขากล่าวไม่มีสับเฉพาะทางบอกผมด้วยว่าตรงไหนฟังดูไม่เข้าท่าลิน่ากล่าวว่าฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือใดๆผมไม่ได้เสนอสิ่งเหล่านั้นวิกเตอร์ต่อผมเสนอคำถามต่างหาลองถามใครสักคนดูสิลน่ากล่าวคุณต้องการปกป้องอะไรวิกเตอร์ถาม เป็นเพราะความพยายามของแม่ลิน่ากล่าวและเป็นเพราะการตัดสินใจของฉันเองงั้นเราก็เริ่มจากตรงนั้นวิกเตอร์กล่าวก้าวเล็กๆ็พวกเขาพบกันในห้องเรียบเรียบที่มีโต๊ะกลมไม่มีผนังกระจกไม่มีผู้ชมวิกเตอร์เลื่อนกระดาษไปข้างหน้าหนึ่งแผ่นเงินออมเขากล่าวเงินสำรองฉุกเฉินการศึกษาแล้วก็การเติบโตลิน่าอ่านข้อความนั้นแล้วมันมีเงื่อนไขอะไรแฝแงอยู่หรือเปล่าไม่มีหรอกวิกเตอร์กล่าวมีแต่ระเบียบวินัยเท่านั้น ฉันสามารถฝึกวินัยได้ลีน่ากล่าวแต่ฉันทำได้ไม่ดีนักวิกเตอร์ยิ้มประวัติการทำงานของคุณน่าประทับใจมากเธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งฉันต้องการเงินทุนค่าเธอเกล่าวสำหรับเด็กผู้หญิงแบบฉันความช่วยเหลือแบบเงียบๆไม่ต้องพูดอะไรมากมายวิกเตอร์เอ็นหลังนิยามคำว่าเงียบหน่อยสิไม่มีกล้องถ่ายรูปค่าลน่ากล่าวไม่เปิดเผยชื่อใครนอกจากชื่อแม่ของฉันและโครงการนี้เติบโตจากความสนใจไม่ใช่จากการบริจาควิกเตอร์กล่าวว่า นั่นเป็นการจำกัดขอบเขตลีน่าตอบว่ามันช่วยปกป้องศักดิ์ศรีวิกเตอร์คุ้นคิดเราออกแบบได้เขากล่าวแต่มันจะช้าลงดีเลยลีน่ากล่าวช้าแต่ชื่นใจมีเสียงเคาะประตูผู้จัดการเดินเข้ามาด้วยสีหน้าซีดเผือดเมื่อวานเราทบทวนกันแล้วเขากล่าวการฝึกซ้อมจะเริ่มวันนี้ต่อหน้าสาธารณาชนลีน่ากล่าวใช่ผู้จัดการกล่าวยังเปิดเผยวิกเตอร์พยักหน้า ความรับผิดชอบเป็นนิสัยอย่างหนึ่งบ่ายวันนั้นนักข่าวคนหนึ่งโทรหาลีนาแล้วพูดว่าผู้คนอยากรู้เรื่องราวของคุณลีนาตอบว่าฉันไม่ขายตัวเองหรอกเขากล่าวเน้นว่ามันอาจช่วยคนอื่นได้มันอาจทำร้ายฉันได้ลีนากล่าวและพวกเขาด้วยวิกเตอร์ส่งข้อความมาครั้งหนึ่งว่าคุณไม่จำเป็นต้องให้สิทธิ์เข้าถึงลีนาตอบกลับว่าขอบคุณค่ะเธอไปเยี่ยมหลุมศพแม่ตอนพบคำ่ำฉันทำได้แล้วลีนากล่าว ฉันยืนหยัดอยู่ได้สายลมตอบเบาๆเธอวางกระดาษที่พิมพ์แล้วแนบกับหินจากนั้นก็เก็บมันไว้ฉันจะนำมันไปทำเป็นประตูเธอกระซิบที่ธนาคารมีการเปลี่ยนแปลงเ,เกิดขึ้นป้ายเขียนว่าความเคารพคือหลักการของเราต่อมาพนักงานเดินเข้ามาหาลินาด้วยสายตาที่แน่วแน่ฉันขอโทษเธอกล่าวฉันได้เรียนรู้แล้วงั้นก็สอนสิลินาตอบวิกเตอร์ตั้งคำถามเกี่ยวกับแผนการจัดตั้งกองทุนของลินาโดยกล่าวว่า การกำกับดูแลเป็นสิ่งสำคัญคุณต้องมีกฎระเบียบลิน่ากล่าวว่าฉันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งคือห้ามติดกับดักนี้สินและห้ามทำให้ใครอับอายกฎเกณฑ์ดีแล้ววิกเตอร์กล่าวเราจะเพิ่มการตรวจสอบเข้าไปด้วยลิน่ากล่าวว่าเพิ่มความโปร่งใสเข้าไปด้วยวิกเตอร์ตอบว่าเรามีความคิดเห็นตรงกันเมื่อตลาดหุ้นตกต่ำวิกเตอร์จึงโทรมานี่คือบททดสอบเขากล่าวฉันจะไม่แต่ต้องมันรอกลิน่ากล่าวฉันไม่กลัว ผมก็เหมือนกันวิกเตอร์กล่าวความอดทนนำมาซึ่งผลตอบแทนหลายสัปดาห์ต่อมามีจดหมายจากเด็กหญิงที่ได้รับการตอบรับอย่างเงียบๆส่งมาถึงขอบคุณค่ะคนหนึ่งเขียนหนูไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนดีลีน่าพับจดหมายแต่ละฉบับอย่างระมัดระวังแค่เริ่มต้นก็พอแล้วเธอกล่าวเธอปิดบัญชีของแม่เป็นบัญชีสุดท้ายมือของเธอนิ่งสนิทพักผ่อนเธอเธอกล่าวข้างนอกประตูธนาคารเปิดปิดได้อย่างให้ไดยเสียงหัวเราะฟังดูหาา่างไกลไร้พลัง การเปิดตัวเกิดขึ้นโดยปราศจ,จากป้ายโฆษณาหรือกล้องถ่ายรูปลรน่าชอบแบบนั้นเธอนั่งอยู่ที่โต๊ะในครัวกอนรุ่งสางชาอุ่นๆกำลังอ่านเอกสารฉบับสุดท้ายกองทุนนี้ใช้ชื่อของแม่เธอสะกดอย่างระมัดระวังโดยไม่มีคำนำหน้าชื่อใดๆนี่แหละถูกต้องแล้วเลนากล่าวความเงียบเห็นด้วยวิกเตอร์โทรมาครั้งหนึ่งทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหมเขาถามใช่ค่ะเลน่ากล่าวและเล็กด้วยเล็กคือความซื่อสัตว์วิกเตอร์ตอบผมจะอยู่ห่างๆเว้นแต่คุณจะขอให้ผมทำ ฉันรู้ค่าลน่ากล่าวขอบคุณที่รักษาสัญญาค่ะเขาหยุดชั่วครู่คุณเก็บของคุณไว้ก่อนลน่าไปทํางานเป็นครั้งสุดท้ายในเย็นวันนั้นคุณนายอันวาเรสกอดเธอไว้เราจะคิดถึงเธอเธอกล่าวฉันจะอยู่ใกล้ๆค่าลีน่าตอบแค่กําลังเรียนรู้ห้องใหม่ๆอยู่ที่ธนาคารบริเวณล็อบบี้ดูเปลี่ยนไปไม่ใช่ว่าดูรูราขึ้นแต่ดูอ่อนโยนขึ้นพนักงานทักทายลน่าด้วยชื่อสวัสดีตอนเช้าค่ะ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจนและอบอุ่นอรุณสวัสดิ์ค่ะเลนาตอบการประชุมเงียบๆเ,เริ่มขึ้นในห้องเรียบๆห้องหนึ่งไม่มีสุนทรพจน์มีเพียงการเซ็นชื่อและการพยักหน้าวิกเตอร์ฟังมากกว่าพูดเมื่อเขาพูดเขาก็พูดอย่างกระชับดอกเบี้ยจะไหลเข้ามาทุกไตรมาสเขากล่าวเราจะเผยแพร่ตัวเลขไม่ใช่รูปคนนั่นเป็นการปกป้องทุกคนเลนากล่าวผู้จัดการลุกขึ้นยืนในนามของธนาคารเขาเริ่มกล่าวได้โปรดเธอข้าเลนากล่าว แค่พยายามให้ดีกว่านี้หน่อยก็พอเขาพยักหน้าเราจะทำหลายสัปดาห์ผ่านไปลินาลงทะเบียนเรียนภาคค่าเริ่มจากบัญชีต่อด้วยกฎหมายเธอจดบันทึกในขอบกระดาษวงกลมคําถามในตอนกลางคืนเธอเปิดจดหมายจากนักเรียนที่ได้รับความช่วยเหลือจากกองทุนฉันอยู่ต่อได้คนหนึ่งเขียนฉันเรียนได้ลินาอ่านจดหมายเหล่านั้นสองครั้งแล้วอ,อ่านอีกครั้งตลาดหุ้นสันคลอดอีกครั้งวิกเตอร์โทรมาแรงกดดันจะเพิ่มขึ้นเขากล่าว ผู้คนจะต้องการให้คุณดำเนินการฉันจะไม่ทำอย่างนั้นลีน่ากล่าวเราวางแผนเรื่องนี้ไว้แล้วนั่นแหละคือความเป็นผู้นำวิกเตอร์กล่าวมีข่าวลือแพร่กระจายในโลกออนไลน์ข้อความนั้นดูไร้ายสาระและใจร้ายโชคดีเกินไปลีน่าปิดแอปแล้วโทรหาโรซาพวกเขากำลังคุยกันอยู่ลีน่ากล่าวพวกเขามักจะพูดคุยกันเสมอโรซาตอบคุณได้ยินไหมไม่ค่ะลีน่ากล่าวฉันกำลังทำงานอยู่ ต่อมาวิกเตอร์ส่งข้อความมาว่าเสียงดังมีราคาแพงลีน่ายิ้มแล้วหันกลับไปอ่านหนังสือต่อธนาคารจัดประชุมอบรมแก้ไขพฤติกรรมพนักงานอย่างเงียบๆลีน่าเข้าร่วมไม่ใช่ในฐานะสัญ,ญลักษณ์แต่ในฐานะพยานเธอพูดสั้นๆว่าความเคารพช่วยประหยัดเวลาและเงินด้วยทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยมีการจดบันทึกป้ายนั้นยังคงติดอยู่บ่ายวันหนึ่งวิกเตอร์นัดลีน่าไปดื่มกาแฟด้วยกันเขาดูเปลี่ยนไปผอมลงผมเปลี่ยนนโยบายแล้วเขากล่าว อันไหนละ่ะลีน่าถามเราจะเลื่อนตำแหน่งใครวิกเตอร์กล่าวเราจะฝึกฝนอย่างไรเขาสังเกตปฏิกิริยาของเธอคุณเปลี่ยนมันแล้วฉันไม่ได้ทำอย่างนั้นลีน่ากล่าวคุณต่างหากที่ฟังนั่นแหละคือการเปลี่ยนแปลงวิกเตอร์ตอบพวกเขานั่งเงียบๆอย่างสนิทสนมวิกเตอร์จึงทำลายความเงียบนั้นอย่างนุ่มนวลคุณยังทำงานทำความสะอาดอยู่ไหมบางครั้งลีน่ากล่าวมันทำให้ฉันนึกถึงเรื่องนั้นเรื่องอะไรละ่ะวิกเตอร์ถาม ความเอาใจใส่ลิน่ากล่าวคุณไม่ควรเร่งรีบในการดูแลรักษาวิกเตอร์พยักหน้าผมจะจําไว้เวลาผ่านไปกองทุนเติบโตขึ้นอย่างช้าๆและมัน่นคงชั้นเรียนของลีน่าช่วยรับคมคำถามของเธอเธอไปเยี่ยมโรงเรียนอย่างเงียบๆนั่งอยู่แถวหลังสุดและตั้งใจฟังเมื่อถูกขอให้พูดเธอก็พูดสั้นๆยืนตัวตรงเธอกล่าวนับจํานวนงานของคุณ เย็นวันหนึ่งลีน่ากลับไปที่ธนาคารคนเดียวบรรยากาศในล็อบบี้คึกคักเธอเดินไปที่เคาน์เตอร์เพื่อปิดบัญชีออมทรัพย์เก่าของแม่พนักงานดำเนินการอย่างราบรื่นเรียบร้อยแล้วค่ะเธอกล่าว,ลาวและขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะลีน่ากล่าวขณะที่เธอหันหลังกลับเสียงหัวเราะดังแววมาใกล้ประตูเป็นเสียงหัวเราะของเด็กๆที่ไร้ดิงสาลีน่าหยุดชั่วครู่แล้วยิ้มมันไม่ได้ทําให้เธอรู้สึกอะไรเธอจึงก้าวออกไปข้างนอกวิกเตอร์พบเธอโดยบังเอิญที่บันไดคุณมาเร็วนะัก เขาพูดฉันทำอะไรบางอย่างเสร็จแล้วเลน่าตอบพวกเขายืนมองมือที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปคุณเคยคิดถึงวันนั้นบ้างไหมวิกเตอร์ถามบางครั้งเลนากล่าวมันทำให้ฉันระมัดระวังตัวมากขึ้นวิกเตอร์กล่าวว่ามันทำให้ผมต้องรับผิดชอบดีแล้วเลนากล่าวแสดงว่ามันยังใช้งานได้อยู่พวกเขาจาัดก,กันด้วยการพยักหน้าไม่มีคำสัญญาไม่มีพิธีรีตองใดๆ คืนนั้นลินาวางรูปถ่ายของแม่ไว้บนชั้นวางเหนือโต๊ะทำงานของเธอเราสบายดีเธอกล่าวเธอเปิดจดหมายจากนักเรียนที่ได้รับการตอบรับเข้าเรียนในโรงเรียนพยาบาลฉันจะเริ่มงานวันจันทร์ข้อความในจดหมายเขียนไว้ลินาหลับตาลงด้วยความรู้สึกขอบคุณในตอนเช้าเธอเดินผ่านธนาคารโดยไม่หยุดประตูเปิดต้อนรับคนอื่นเธอไม่รู้สึกถูกดึงดูดมีเพียงความสงบเท่านั้นเธอได้เรียนรู้ว่าคุณค่าไม่ได้พิสูจน์ในห้องที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่พิสูจน์ในห้องที่เต็มไปด้วยการฟังในระบบที่ยึดมั่นและในความอดทนที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆเธอจึงนำสิ่งนั้นไปใช้ในชีวิตประจําวันอย่างเงียบๆทําซ้ําๆอย่างต่อเนื่องหากเรื่องราวนี้มีความหมายสําหรับคุณโปรดแบ่งปันกับคนที่ต้องการมันบทเรียนบางอย่างจะค่อยๆสะสมขึ้นเมื่อได้เดินทาง